สวัสดีครับพี่น้องครับพวกกระสอบบานระเบิด OFFICIAL ครับ โอ้ทดสอบไหมวะ
เปิดไม่ไหมเนาะโอ้
<laughs>
วันเปิดให้เรา
โอ้ยอยากวะเออ
ทดสอบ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 สู้
เห็นบ่
ทดสอบสู้1 2 3 4 5สวัสดีพี่น้องทางบ้านแพงนะครับเนาะ เอามาแล้วกับจับจอง มองนั่งได้นะครับชื่อชื่อชื่อ
อันนี้เสียงแหลมขาดตีครั้งนี้ไหม
ชื่อชื่อหนึ่งสอง
มื้อนี้ครับมาตั้งกองเพื่อที่จะ
ชื่อ
เอียงก็เรียนเทิงหันครับเพื่อนเรียนเทิงหันครับ
เรียน
หลังจากที่เรียนอยู่ในห้องแอร์ครับเขาก็จะมา
ฮ
ฮอดครับวันนี้มานั่งฮอดครับโอ้อาจารย์เตากำลัง มันต้องอย่างนี้สิไอ้หนุ่ม มันต้องอย่างนี้ เช็คระบบเสียงครับ ตอนนี้
ทดสอบ
นักดนตรีเขาก็อยู่แป้นพุละแผ่นครับ เนี่ยอันนี้แม่ติด iPad ไหม แม่ติด iPad ไหมนี่แม่แบบนี้ไหม เอา iPad มาวางเลยครับ
โอ้มันสีล็อกสองมุมเนี่ย
แม่นแม่น
ทดสอบทดสอบ
ของแท้ปะ
ได้เลย
เอากุญแจกอง อยู่ในกองบอก
ขออนุญาตเช็คระบบเสียงเพื่อเตรียมความพร้อม
ปาด
ขออภัยพี่น้องที่ทำการนอนพักผ่อนนะครับผม
ผู้ใดนอน
เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับจะมีการซ้อมนะครับผมเสกระบบเสียงอาจารย์นักดนตรีที่แม่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปาด
ร่วมด้วยกับเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานหนุ่มสาว
เวทีอลังการ
แต่ขอ
ไม่อัดซ้ำแผ่น
เสียงนะครับผม
เศร้าร้อนครับวันนี้เศร้าร้อน
สักครู่หนึ่งนะครับผม
เพิ่นเอาซ้ำนี่ติ
เอาสักนี่
มันมีซ้ำนี่ไหม
มันมีสักนี่เบิดแล้ว
เอา
หาได้ซ้ำนี่ล่ะ
มันเบิดแล้ว
สุดยอดเลย
ตเซวับมันหาเบิดแล้ว
โอ้แต่ซ้ำนี่กระดังซ้ำนี่แล้วเพราะยังบอก
เอาให้อาจารย์มือกลองเป็นตั้งควงครับบัดนี้ หลังจากที่ซุ่มซ้อมมา 14 วันนะฮะ
หลังจากที่ไม่ได้
ขอบคุณพี่น้องครับผมขอบคุณพี่น้อง
ซุ่มซ้อมเนี่ยครับ
สดด้วยนะครับผม
หลังจากที่ซุ่มซ้อม 14 วันนะฮะ
ทางบ้าน
ซ้อมแล้ว แก้วแก้ว
สี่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 
กระเดียงครับกระเดียงกระเดียง
สี่สี่
ปุ๊คือไม่ใช่โจกกระเดียงปุ๊ปุ๊ แสดงปุ๊ ว่าเองนะกองแท้ขนาดว่า เออ คักแล้วคักแล้ว ได้เวลาเหลืออีกเวลา 13 มื้อ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพง แก้วแล้วครับพี่น้องแก้วแล้ว
ที่บ่เห็นบ่มา ที่ฮักบ่นาจากใจ เพื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้ ของน้อง
เบิ่งบรรยากาศในการตั้งกองอาจารย์ เตาฮะ
อันนี้เป็นเซตของผมเองเลยนะเนี่ย
เออ ปีนี้ตั้งกองไม่เหมือนปีที่แล้วนะเพราะว่า
จำไม่ได้
อาจารย์เตาเป็นมือหนึ่งครับปีนี้ อีกมือหนึ่ง
เล่นโทรศัพท์
เฮ้ยเกือบลืมเลยเกือบลืมเลย โอ้ยตายตาย ปีนี้กองก็ อันนี้ละ
กวางก็รู้ว่าสิ เสียนนท์สิ เปลี่ยนมา
แต่ว่ากระดังดีอยู่ดังดีอยู่
เป็นผู้บารมีมอมมานั่ง
ได้อยู่ อันนี้ก็ เครื่อง เขากำลังตั้งครับ ไม่ใช่ที่ยัง เพื่อยัง ครับพี่น้องเมืองฟังเครื่องเป่าครับ
มันคงเป็นกรรมที่
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วทุกคน มือแซกครับ
ที่เสื้อสมุทรอกแตกสลาย ตรอมใจตาย
มีแนวยืดออกมาพร้อมเลย
เป็นเมียแม่ไอ้พระอภัยมาดี สิเป็นลูกเต้าด้วยฮักที่มี หากอีหลีเอ้ยอย่าหำเอา เสื้อสมุทรสิลาตายก่อนใจ
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
เดี๋ยวมาดี พี่สิบอกกลับน้องใหญ่อีกพี่
มาแล้ว
น้องสิขอ ฮักเจ้าที่เธอสมุทรทองอย่าได้เศร้าสิขอแค่เงาพระอภัยมาดี
ตรวจงาน เอ้ย แก้วแล้วบัด
เอาอย่างไง พี่เพื่อน
อาจารย์เตาต้องมาจัดการนะฮะ เพราะว่า บ่ ถ่ายคลิป บ่ไลฟ์ดอก อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ มือกลองเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวก็ว่าอาจารย์เต๋าลำเพลินโชว์ เดี๋ยวก็ว่าอาจารย์เต๋ารถแห่ เดี๋ยวก็ว่าอาจารย์เต๋านั่นเต๋านี่ อาจารย์เต๋าอยู่ลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ลำทุกคน
อยู่ทุก แค่ว่าไปซอยซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ละติดเลย
เอาพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ ฝากคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ